ท่านผู้ชมครับยังได้ครับยังได้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับท่านผู้ชม ท่วมไปเลยครับ ท่วม แต่ก็ยังได้ครับท่านผู้ชมโอ้โหเอาอีกแล้วครับ เออเมื่อคืนกลับมาเช้านะครับโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพบกับผมไผ่สีทองอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาดักกบไว้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม พอดีดักไว้ตามบ่อตามสระ เลาะบ้านมั่งตามทุ่งนามั่งอะไรมั่งก็ใช้เหยื่อปลาหมอครับ แต่ว่าฝนมันเกิดตกหนักครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับไป ดักไว้ตามสระตามบึงครับโอ้โห นี่ครับ โอ้ยผมดักไว้ เออหาเจอไหมเนี่ยท่านผู้ชม เอาแล้วครับงานเข้าแล้วครับน้ำท่วมโอ้เจออยู่ครับ โอ้โห ดันออกไปแล้วครับนี่ น่าจะเข้าแล้วครับ โอ้น่าเสียดายครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปครับ ครับไปดูอันต่อไปครับ โอ้โห น้ำครับท่านผู้ชม จะหาแอปเจอหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับ โอ้ น้ำไหลแรงมากครับ โอ้ยแย่เลยครับเป็นอย่างนี้ จะได้เรื่องไหมเนี่ย โอ้ย ท่านผู้ชมครับยังได้ครับยังได้ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมขออนุญาตเทกบก่อนครับ แป๊บนึงได้ตัวใหญ่ครับนี่ นี่ครับเมื่อกี้ครับโอ้โห ใหญ่มากครับตัวนี้โอ้โห โอ้โหเลยไปเดี๋ยวเราไปดูหลังที่ สามกัน หลังต่อไป ก็ เหยื่อปลาหมอครับ ผมกลัวอย่างเดียวครับคือ ฝนมันตกน้ำท่วมตอนนี้น้ำตกแรงครับ ไม่ได้ไปดักไหนไกลครับดักเลาะตามบึงตามสระอะไรไปอย่างเงี้ยครับ ก็ ดักไว้หลายที่อยู่ ถ้ามัน ครับโอ้ท่วมไปเลยครับ ท่วม อุ๊ยแต่ก็ยังได้ครับท่านผู้ชมโอ้โหเอาอีกแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห ตัวสวยๆเลย โอ้โห ครับโอ้โห ดีครับยังได้มันยังท่วมไม่มิด ดีครับเดี๋ยวเทกบก่อน นี่ครับก็เทเสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ โอ้ได้ตัวโอ้โอมาอย่างละสองตัวสองตัว โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปครับ ถ้าน้ำไม่ท่วมก็มีลุ้นแล้วครับเหยื่อปลาหมอครับดักไว้ใกล้ๆบ้านครับตามบึงตามนาครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับน้ำสะ โอ้ย วางไว้นี่ก่อน นี่ครับ ท่วม โอ้ ยังได้ครับท่านผู้ชม อันนี้ได้ตัวหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคครับ ตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไป ยามกันต่อ อ่ะครับมาดูอันต่อไปโอ้น้ำท่วมแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ ไม่ได้เรื่องทำมั่งอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเอ้ย น้ำเต็มที่เลย โอ้โห โอ้ย โอ้โหมันเข้าเนี่ยครับท่านผู้ชมแต่ดันออก สงสัยหนีตายครับ โอ้ สงสัยหนีตาย ท่าเลย ไปไปดูอันต่อไปผมดักไว้หลายที่อยู่ เมื่อกี้ดันออกไปนะครับ ได้เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปครับ นี่ครับ เป็นสระเก่าเขาอะไรเขามั่งกัดเราก็ ลุ้นน้ำไม่ท่วม ก็พอใช้ได้ครับถ้าน้ำท่วมก็ อันนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ โอ้ย น้ำไม่ท่วมแต่จะมีตัวหรือเปล่า ไม่ท่วม โอ้อันนี้ไม่ได้ครับได้แต่ปู ได้แต่ปู นี่ครับได้แต่ปูตัวหนึ่ง หมอตายครับ นี่ไว้นี่ก่อน มาอันนี้ เป็นไงเอ่ย อันนี้ก็ โอ้อันนี้ได้ตัวหนึ่งครับ ได้ตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม แต่ตัวไม่ใหญ่ <laughs> ตัวน้อย เป็นตัวน้อยครับ แบบนี้ไว้ ก็เหลืออีกหนึ่งหลัง หนึ่งหลังก็นู่นเลยครับ เอ้หมายนี้มันน่าจะเข้าดีนะ แต่มองไกลๆแล้วเหมือนจะน้ำท่วมไปแล้ว ถ้าฝนไม่ตกนะครับมีลุ้นนะครับ คือว่าถ้าฝนตกเนี่ยมันจะแบบว่า จะไม่ค่อยได้ยินเสียงปลาหมอดิ้นนะครับมันจะได้ยินเสียงฝนมากกว่า ฝนดันตกครับ แย่เลย ไม่งั้นเรามีลุ้น โอ้ย ครับ เป็นไงบ้างเอ่ย อันนี้ไม่เข้าครับ แต่ปลาหมอยังไม่ตาย โอเคครับเดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับเหลืออันสุดท้ายครับหลังสุดท้ายดักไว้กลางนา อันนี้ก็เป็นหลังสุดท้ายแล้วครับ โหดันออกไปซะสองหลัง ฝนมันตกด้วยครับท่านผู้ชม ถ้าฝนไม่ตกเราก็ มีลุ้นหน่อยครับ ท่วมออกหมดเลยครับ โหแล้วผมดักไว้ใกล้ทางน้ำด้วยครับ ไม่รู้เป็นไงครับเนี่ย ตกแรงมากครับเมื่อคืนนี้ครับ โอ้ท่วมแอปผมไปหมดแล้วมั้ง น่าจะไม่เหลือครับท่านผู้ชม โอ้ย น่าจะไม่เหลือ จริงๆด้วยครับท่านผู้ชม โอ้โห ตายเลย ยังเห็นเสา นี่ครับปักไว้ว่างั้น น่าจะใช่นะ โอ้ โอ้ ไม่ได้ครับน้ำท่วมขนาดนี้ โอ้ โอเคครับไม่เป็นไร ก็ถือว่ายังพอได้คั่วครับวันนี้ ก็ ยังไงก็วันนี้ก็ถือว่าพอได้กินครับท่านผู้ชมถ้าฝนไม่ตกมากจนน้ำหลากขนาดนี้ผมว่ายังไงก็มีลุ้น วันนี้ก็ได้กบใหญ่มาหลายตัวอยู่สี่ห้าตัว ก็ถือว่าโอเคครับไม่ฟาว เหยื่อปลาหมอครับมีลุ้นมากเลยได้กบใหญ่มา ดูครับ โอ้โห โอ้โหเลยก็พอได้คั่วครับ ก็ยังไงก็ชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมไผ่สีทองด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ